แรกเนี่ยเราดูก่อนนะว่าสมมติเราเติม1นะ คาร์บอนเป็นเท่าไหร่ครับ คาร์บอนเป็น6ใส่6ปุ๊บ O ทั้งหมดไฮโดรเจน14ใส่7บวก O ให้หมดได้เท่าไหร่ O ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ตรงนี้12บวก7เป็น19ต้อง19.19หาร2ก็คือ 9.5 ซึ่งมันไม่นิยมเป็นเลขจำนวนเต็มมันนิยมเป็นจำนวนเต็มก็เอา2คูณให้หมดครับก็จะกลายเป็น2 19 12 14ถูกไหมนี่คือตัวเลขที่ไม่เป็นทศนิยมนะครับ แล้วเธอก็จับบวกกันครับ เท่าไหร่เอ่ย
มันไม่มีคำตอบ
ไหนดูซิ
เอ้ย มี อ๋อมันมี
ได้ข้อ47ถูกไหมครับจริงๆมันเป็นช้อยที่3มันพิมพ์ผิดนะเพี้ยนมากเลยนะครับถัดมาข้อ21ครับของเหลวที่อุณหภูมิ25องศาเซลเซียสเนี่ยแล้วเธอเอา25ไปวางตรงไหนครับถึงจะเป็นของเหลว ถ้าจะเป็นของเหลวได้ต้องเอา25ไปวางตรงกลางถูกไหมครับ
ค่ะ
ข้อไหนครับที่25วางตรงกลางพอดี
ข้อสี่
ข้อ4ครับถูกต้อง25อยู่ระหว่าง-43กับ50องศาเซลเซียส ถัดมาวิธีการเก็บแก๊สอันนี้ออกไหมเอ่ย เก็บแก๊ส
ไม่เป็น
ไม่เหมาะกับการเก็บแก๊ส อันที่ไม่เหมาะเลยคือข้อ4เพราะว่าเธอนึกภาพสิอันนี้เป็นภาชนะปิดใช่ไหมถ้าแก๊สจะผ่านเข้ามาเนี่ยมันก็เข้าไม่ได้เพราะว่าอะไร มันไม่มีการไล่ออกอ่ะ เหมือนเธอเป่าลมใส่อะไรสักอย่างที่มันเป็นปิดสนิทอ่ะเธอเป่าไม่เข้าเพราะในนี้ก็มีก๊าซอยู่ถูกไหม การที่จะเก็บได้ต้องมีการทางออกด้วยนะครับ อย่างอันเนี้ยอย่างเงี้ยแก๊สเข้าตรงนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวน้ำก็จะโดนดันออกมา มีทางออกอันนี้แก๊สเข้ามาถ้าเกิดเต็มก็ล้นออกไปอันนี้ถ้าเต็มก็ออกด้านข้างด้านล่างได้แต่อันนี้เป็นอะไรที่เข้ามาไม่ได้มันจะระเบิดเอานะครับเพราะมันไม่มีทางออกเลย นะ จะมีของ input เข้ามาก็ต้องมีของ output ออกไปนะครับแทนที่กันไป ต่อไปข้อ23บอกว่าอะไรครับระเหยได้ง่ายระเหยต้องดูที่จุดอะไรครับ จุดเดือดจุดเดือดต่ำระเหยง่ายตอบข้อ4ข้อ3ถูกไหมครับ เห็นมาเริ่มได้แล้ว ถัดมาข้อ24ข้อไหนไม่ถูกต้องครับ เธอตอบข้อ ที่ไม่ถูกเขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงแบบคายความร้อนจำไว้นะคายความร้อนก็คือต้อง จาก กระจายตัวรวมกันมาเป็นรวมตัวนะ คายความร้อนได้แก่ B C F เธอดู B นะ B เหลวกลายเป็นแข็งเนี่ยคายความร้อนแน่นอนเพราะว่ามันเยือกแข็งถูกไหม C I กลายเป็นของเหลวเรียกว่าควบแน่น F F คือ I กลายเป็นของแข็งเรียกว่า deposition ถูกไหมก็คือการ พูดง่ายๆคือ B C F ทั้ง3ตัวเนี้ย เป็นการที่แบบกระจายตัวแล้วมารวมตัวกันชิดขึ้นถือเป็นการคายความร้อนข้อ1ถูกดูดความร้อนก็จะตรงข้ามถูกไหม B A D E งั้นข้อ1ข้อ2ไปด้วยกันไปด้วยกันแน่นอน ข้อที่ผิดคือข้อ3ครับเพราะว่าพลังงานในขั้น A มีค่ามากกว่าขั้น D ตรงนี้ผิดเพราะว่าอะไรครับ เธอดูขั้น D เหลวกลายเป็น I กับแข็งกลายเป็นเหลวเนี่ย ความร้อนแฝงในการกลายเป็น I กับความร้อนแฝงในการหลอมเหลวใครสูงกว่ากันครับ เอาง่ายๆอย่างน้ำเนี่ยน้ำแข็งละลายเนี่ยความร้อนแฝงในการละลายเท่าไหร่ครับ กี่แคลอรี่ครับ
80
แล้วเดือดอ่ะ500กว่าใช่ไหม เห็นยังว่าความร้อนแฝงในการเดือดกลายเป็นไอมันเยอะกว่าความร้อนแฝงในการละลายถูกไหมครับงั้น A กับ D เนี่ยใครต้องมากกว่า
ดี
D ต้องยากกว่า นะครับถามว่าทำไมเป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่าการเดือดกลายเป็นไอเนี่ยไอของมันมีพลังงานสูงมันวิ่งได้อิสระแต่การที่ของแข็งเป็นของเหลวเนี่ยมันแทบจะไม่ต่างกันเลยพลังงานก็ยังไม่เยอะมากเท่าไหร่นะถัดมาข้อ25ครับ จะเลือกข้อไหนถูกครับ
คอควาย
คอควายเท่านั้นเหรอเขาบอกว่าสารละลายชนิดหนึ่งทำปฏิกิริยากับสารละลายกรดเกลือได้น้ำเป็นแบบนั้นเท่านั้น สารละลายดังกล่าวควรมีค่า pH มากกว่า7ได้เกลือน้ำ ข้อควายน่าจะเป็นเบสถูกไหมครับงั้นข้อคอควายก็น่าจะมีโอกาสถูกนะ มาดูข้อขอไข่น้ำผลไม้ส่วนใหญ่เป็นกรดถูกไหมผลไม้ส่วนใหญ่มีรสอะไรครับเปรี้ยวหวาน มีน้ำผลไม้อะไรบ้างที่ไม่ใช่เบสอาจจะมีนะแต่เขาบอกส่วนใหญ่ก็แปลว่ามัน น้ำง่ายๆน้ำฝรั่งน้ำส้มน้ำสับปะรดน้ำอะไรส่วนใหญ่ก็มีมันมีความเป็นกรดอ่อนๆนะครับในธรรมชาติส่วนข้อกอไก่ผิดตรง มีช่วง pH กว้างนี่ก็ผิดแล้วนะครับ ของเหลวในร่างกายต้องมีความเฉพาะเจาะจงที่ค่าความเป็นกรดเบสเพราะว่ามันส่งผลต่อปฏิกิริยาเคมีในร่างกายถูกไหม ถัดมาข้อ26ครับ เขาถามข้อใดได้แก๊สครับ กรดบวกคาร์บอเนตได้อะไรเสมอ กรดบวกคาร์บอเนตจะต้องได้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะชัวร์นะจำไว้นะครับเหล็กเจอกรดจะได้แก๊สไฮโดรเจนเสมอ ลวดแมกนีเซียมทำยากับไฮโดรคลอริกก็จะได้ไฮโดรเจนเนี่ยไม่ใช่แค่เหล็กครับโลหะเจอกรดถ้ามันละลายได้มันจะเกิดไฮโดรเจน แมกนีเซียมทำยากับน้ำร้อนก็จะเกิดไฮโดรเจนเหมือนกัน แล้วก็ไฮโดรคลอริกทำกับโซเดียมไฮดรอกไซด์อันนี้จะได้คือเกลือกับน้ำไม่เกิดแก๊สนะครับงั้นจอจานตัดทิ้งตอบกขคงนะครับตอบข้อ1ถัดมาข้อ27ครับ เขาบอกว่า เลย ข้อใดถูกต้องครับเขาถาม การทำให้สารละลายอิ่มตัวอุณหภูมิสูงขึ้นตัวละลายที่เป็นของแข็งจะละลายได้มากขึ้น เมื่อลดอุณหภูมิลงจะตกตะกอนที่ก้นภาชนะอันนี้เรียกว่าตกผลึกข้อนี้ถูกไหมครับกอไก่ คือของแข็งส่วนใหญ่แล้ว มันก็ไม่ใช่ส่วนใหญ่มันก็มีทั้งอุณหภูมิสูงละลายดีขึ้นกับอุณหภูมิต่ำละลายได้ดีขึ้นถูกไหม เราก็บอกไม่ได้นะแต่ว่าอันนี้ก็ยังมองข้ามมาก่อนนะมาดูข้อขอไข่ครับจากแผนภาพโครมาโตแกรมพบว่า สีที่พบในเครื่องดื่มเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ มันตรงกับจุดไหนครับเบอร์2กับเบอร์5งั้นข้อขอไข่ถูกไหม ขอไข่ถูกมาดูข้อควายงั้นก็ดู choice ต้องมีขอไข่ มันมี choice ขอไข่อยู่3อันนะครับดูคอควายช่วยการทำให้ของแข็งบริสุทธิ์เนี่ย หลอมเหลว และทำให้กลายเป็นไอทำให้กลายเป็นของแข็งอีกครั้งหนึ่งจะต้องใช้กระบวนการตกผลึก คอควายจำเป็นไหมครับ ไม่จำเป็นต้องมาตกผลึกก็ได้เพราะว่า ก็ปล่อยให้มันเย็นลงมันก็แข็งตัวแล้วงั้นคอควายไม่ถูกต้องไม่มีคอควายครับแต่ต้องมีขอไข่ ก็เหลือแค่ข้อกอไก่ต้องพิจารณากอไก่ด้วยนะครับถ้าทำให้สารละลายอิ่มตัวอุณหภูมิสูงขึ้นตัวละลายที่เป็นของแข็งจะละลายได้มากขึ้น เมื่อลดอุณหภูมิลงตัวละลายของแข็งจะตกตะกอนที่ก้นภาชนะเรียกว่าการตกผลึกคือนิยามความหมายตรงตกผลึกเนี่ยถูก กระบวนการที่เขาพูดมาคือตกผลึกครับแต่ถามว่าตัวละลายที่เป็นของแข็งจะละลายได้มากขึ้นเสมอไปไหมมันแล้วแต่กรณีถูกไหม มันมี2ประโยคประโยคหลังก็ถูกกระบวนการนี้เรียกตกผลึกแต่กระบวนการแรกเนี่ย ถ้าเขาต้องการจะพูดถึงเน้นคำว่าตกผลึกกระบวนการแรกก็ถือว่าถูกเพราะเขาเน้นที่ตกผลึกแต่ถ้าเขาไม่เน้นที่ตกผลึกเนี่ย มันก็จะผิดก็ได้เพราะว่ามันอาจจะเป็นละลายได้น้อยลงก็ได้ถูกไหมงั้นข้อนี้ให้มันถูกไปเพราะเขาเน้นที่ตกผลึกถูกไหมจุดประสงค์เขาต้องการจะชี้ไปที่ตกผลึกก็ถือว่าถูกครับตอบข้อ1ครับกและขอเท่านั้น เหลือนิดเดียวแล้วครับ หาจุดเดือดครับเธอต้องจุ่มประหลอดไปตรงไหนถึงจะเจอจุดเดือดได้ครับ ประหลอดควรจะจุ่มอยู่ใน
ตรงกลาง
อันนี้ก็ไม่เจอของเหลวสิของเหลวอยู่ข้างล่างจะวัดจุดเดือดของใครครับ
ของเหลว
จะวัดจุดเดือดของเหลวก็ต้องเอาประหลอดไปสัมผัสกับ
ของเหลว
ของเหลวก็ต้องตอบข้อ4ครับ นะส่วนข้อ3นี่ไม่ได้เพราะว่า มันไม่มีการปิดไม่มีการเอาท่อนำแก๊สเกิดอะไรเลยมันเวอร์ไปนะส่วนข้อ2ระเบิดแน่นอนเพราะไม่มีทางออกถูกไหมครับ ถัดมาเป็นเรื่องคอลลอยครับเขาถาม emulsifier ข้อใดไม่ถูกต้องข้อไหนที่ไม่ถูกครับ ตัว emulsifier ของน้ำสลัดไม่ใช่น้ำส้มสายชูแต่กลับเป็น ไข่แดงครับต้องแก้เป็นไข่แดงข้ออื่นก็จำมาเลยนะเป็นความรู้นะข้อ30ครับ เกี่ยวข้องกับปฏิกิริยาเคมีทั้งหมดก็คือข้อไหนมีกายภาพผิดเลยนะครับข้อไหนครับที่เป็นกายภาพ
สูบยา
สูบยางเนี่ยกายภาพอะไรอีกครับ เมฆเป็นฝนก็ กายภาพถูกไหมเมฆ คือน้ำหยดน้ำนั่นแหละฝนก็หยดน้ำกลิ่นหอมจากการยาดับกลิ่นก็คือพ่นออกมาจากสเปรย์ถูกไหมจากกระป๋องมันก็เป็นกายภาพอยู่ดีงั้นสิ่งที่เป็นเคมีคือเผากระดาษกับหินงอกหินย้อยนะเพราะเกิดสารใหม่ถูกไหมครับตอบข้อ4สูบยางรถยนต์เป็นกายภาพนะเพราะว่าก็แค่ย้ายที่จากอากาศข้างนอกไปอยู่ในยางถูกไหมครับ เนาะ เป็นไงพอได้ไหมครับ เรามาดูชุดนี้กัน ชุดเก่าครับชุดเก่า เราจะทำเป็นบางอันเนาะ อันนี้ไม่เรียนใช่ไหมข้ามมานะครับเอาตรงที่เรียนเรื่องพลังงานดีกว่ามาเรื่องพลังงาน ไอ้ข้อนี้ไปทำเองได้นะครับ ด้านหลังมีเฉลยไหมชีทนี้ ไม่ได้ C ให้ใช่ไหมอ๋อมีให้นี่ สามารถไปทำเองได้นะตรงที่พี่ไม่ได้สอนในห้องเนี่ยก็ไปดูเดี๋ยวจะเน้นตรงพลังงานครับนี่ไง หน้าอะไรเอ่ยหน้าที่8นะครับ พลังงานกับอุณหภูมิและการเปลี่ยนแปลงของสารมันมีสูตรอะไรบ้างครับ Q เท่ากับ mc delta T กับ Q เท่ากับ ml นี่เรียนไหมออกเยอะไหมครับ
ออกไม่เยอะเริ่มเรียนตั้งแต่ซัมเมอร์
แล้วอะไรที่เรียนเยอะๆ
มันจะเป็นพวกตาราง
เรื่องการแยกสารอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่การแยกสารเยอะ
ออกเยอะใช่ไหม การเปลี่ยนสถานะก็ออกเยอะใช่ไหมครับ งั้นเดี๋ยวพี่เลือกให้ทำเป็นบางข้อดีไหมเป็นข้อที่เน้นๆเจ๋งๆเลยนะ มาดูหน้านี้ครับหน้า6ใช่ไหมหน้า5หน้า5ครับตอนนี้ก็นะครับการระเหยความดันไอความดันบรรยากาศตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสถานะ ข้อ1ในตารางเนี่ยที่อุณหภูมิห้องสารใดเป็นของเหลวที่ระเหยได้ง่ายโจทย์บอกกี่เงื่อนไขครับ
สอง
คืออันแรกต้องเป็น ของเหลวและอันที่สองต้องระเหยง่ายทีนี้จะรู้สถานะต้องทำไงครับเอาอุณหภูมิห้อง25องศาไปวางไว้ ในตารางเนี่ยจะวางซ้ายวางขวาก็ดูจากจุดเดือดจุดหลอมเหลวถูกไหมครับใครเป็นของเหลวครับ ใครที่เป็นของเหลวครับ
บี
B กับ
ซี
งั้นในคำตอบต้องมี B กับ C อย่างใดอย่างหนึ่งใครระเหยง่ายครับ ระเหยง่ายดูตรง ขั้นตอนก็คือให้เราเอา25ไปใส่นะ25ใส่ตรงนี้ นี้ นี้แล้วก็ตรงนี้ถูกไหมครับแปลว่าอันนี้เป็นอะไรครับเดือดแล้วเป็นแก๊สของเหลวของเหลวของแข็ง25พอไปของเหลวแล้วไม่ B ก็ C เนี่ยตอบตรงนี้ถูกไหมดูตรงจุดเดือดครับใครระเหยง่าย จุดต่ำหรือจุดเดือดสูง
จุดเดือดสูง
จุดเดือดสูงระเหยง่ายหรือยาก อ้าวแอลกอฮอล์กับน้ำใครจุดเดือดสูงกว่ากัน เอทานอลน่ะ เอทานอลเดือดระเหยง่ายถูกไหม78ก็เดือดแล้ว
แอลกอฮอล์
น้ำเดือดตั้ง100เอาน้ำทาตัวกับแอลกอฮอล์ทาตัวอย่างไหนเย็นกว่ากัน